สวัสดีครับผมสวัสดีครับเช้านี้นะครับมาพบกับรายการนะครับอ่านกฎหมายรายมาตรานะครับในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับผมมื้อนี้เป็นมาตราเก้านะครับแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราเก้าสิบัญญัติว่าจังใด นะครับมารับชมรับฟังได้เลยครับผมนะครับมาตราเก้านะครับบัญญัติว่านะครับเมื่อมีกิจการอันใดซึ่งกฎหมายกำหนด นะครับกฎหมายกำหนดหรือว่ากฎหมายบังคับให้ทำเป็นหนังสือนะครับบุคคลจะต้องทำเป็นหนังสือ นะครับบ่จำเป็นต้องเขียนเองนะครับแต่หนังสือนั้นต้องลงลายมือชื่อของบุคคลนั้น นะครับ ต่อมาครับวรรคสอง นะครับลายพิมพ์นิ้วมือแกงไดตราประทับหรือเครื่องหมายอื่นทำนองเช่นว่านั้นนะครับที่ทำลงในเอกสารแทนการลงลายมือชื่อนะครับหากมีพยานลงลายมือชื่อรับรองไว้นะครับสองคน ให้ถือเสมือนกับการลงลายมือชื่อ นะครับ ต่อมาครับวรรคสาม ความในวรรคสองบ่อยใส่บังคับแก่การลงลายพิมพ์นิ้วมือแกงไดตราประทับหรือเครื่องหมายอื่นทำนองเช่นว่านั่นนะครับ ซึ่งทำลงในเอกสาร ที่ทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับผม นะครับ หลายท่านนะครับหลายท่าน นะครับหรือท่านผู้ฟังผู้ชมสิสงสัยว่าคำว่าแกงไดนะครับแกงไดคือหยัง นะครับ คำว่าแกงไดก็คือนะครับ รอยกากบาทหรือรอยขีดเขียนนะครับ ที่บุคคลนะครับที่บุคคลบ่สามารถที่จะเขียนหนังสือได้หรือบ่สามารถที่จะลงลายมือชื่อ นะครับได้ นะครับ แต่คัน มีคนรับรองนะครับมีพยานรับรองสองคน ก็ถือว่าเป็นการลงลายมือชื่อนะครับหรือ เฮ็ดต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับแต่ ใน พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปีห้าสี่กำหนดว่านะครับให้ความหมายของแกงไดว่า เป็นรอยขีดเขียนนะครับเป็นรอยขีดเขียนที่ทำไว้เป็นสำคัญ นะครับในหนังสือ แทนการลงลายมือชื่อนะครับ หาก นะครับหาก มีพยานรับรองไว้สองคน นะครับก็ถือว่าเป็นการลงลายมือชื่อของบุคคลนั้น หรือ สิกระทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ สวัสดีครับ